Yeah. I make it lose its cool. Yeah, I make 'em go. Yeah. I can melt and go. Yeah, 'cause
แล้วกันนะ ของเขาเป็นเคสเคยฉีดสารเหลวมา แล้วก็มีปัญหาหลายอย่างของหน้าผากก็เลยแก้ไปพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
นี่เลยเริ่มจากมุมตรงเห็นไหมครับว่าเดิมมันหน้าผากกว้างมากเลย พอลดขนาดหน้าผากลงมาตรงกลาง2เซนด้านข้าง2เซนเป็นไงฮะหน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยร่วมกับ
อืม ดู ละมุนขึ้นเลยค่ะ
ใช่เรามีการปรับหางตาให้เชิดขึ้นที่เรียกว่า Foxy Eye ร่วมด้วยนะครับ มุม 90 องศาสิ่งที่เราเห็นก็คือเดิมหน้าผากนูนมากเกินไป โดยที่นูนด้วยความอันตรายต่างหากเนื่องจากมีสารเหลวบริเวณหน้าผากครับ เราก็เลยทำการขูดสารเหลวไปครับ แล้วก็เสริมเป็นเทคนิค bone cement เข้าไปนะครับ เพื่อให้ความนูนลดลงแต่ยังนูนแบบพอดีพอดีแล้วก็ดูสวยประมาณนั้น ก็เห็นไหมครับว่าพอลดหน้าผาก พอขูดสารเหลวพอแก้หน้าผากให้ดูนูนลดลงและปลอดภัยขึ้น สวยขึ้นอย่างนี้เลย
หลังจากทำไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าปลอดภัยและประทับใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราอะฉีดสารแปลกปลอมไปตั้ง
อืม
7-8 ปีมันอันตรายมาก
โอ้โฮ
แล้วมันพร้อมที่จะอักเสบค่ะ ก็เลยพอรู้ตัวก็เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมอค่ะแล้วมาทำ
ทำไมต้องเป็นคุณหมอหนอนของ Masterpiece คะ
เพราะว่าเห็นรีวิวเยอะค่ะแล้วไว้ใจ แล้วก็มีเพื่อนๆมาทำกันค่ะ
feedback เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทำไป
ก็ ประทับใจนะคะ เพื่อนรอบข้างก็เห็นแล้วก็ happy แล้วก็อยากจะมาทำด้วยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าสนใจนะคะหรือว่าอยากจะเข้ามาปรึกษาคุณหมอสามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอหนอนได้นะคะที่โรงพยาบาล Masterpiece ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
That you're feeling for.